สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะกลับมาพบกับรายการเจ้าพระยาวันนี้ค่ะตอนนี้ดิฉันยืนอยู่หน้าศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุคนพิการและประชาชนของเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ค่ะส่วนศูนย์แห่งนี้จะมีภารกิจอย่างไรบ้างและมีกิจกรรมโครงการอะไรเรามาติดตามกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอัชราอันธพันธ์นะคะ ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพชำนาญการค่ะ เป็นหัวหน้าศูนย์บริการสาธารณสุข2บ้านเขาดินนะคะ ที่ศูนย์บริการสาธารณสุข2บ้านเขาดินนะคะ ก็จะมี 1 คือศูนย์บริการนะคะ แล้วก็ 2 คือตึกศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุคนพิการและประชาชนทั่วไปนะคะ ส่วนของงานนะคะก็จะมี2ส่วนนะคะ คือส่วนตึกหน้าคือเป็นงานของการรักษาส่วนตึกหลังนะคะ ศูนย์พัฒนาชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าเป็นของการพัฒนาคุณภาพผู้สูงอายุคนพิการและประชาชน เราก็มีทั้งหมดคร่าวๆคือ3งานนะคะ งานแรกคือผู้สูงอายุนะคะ เราก็จะมีเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุที่อยู่ในกลุ่มติดสังคมนะคะ เราก็จะมีโรงเรียนผู้สูงอายุ คือชื่อของเราก็คือโรงเรียนสร้างสุขนะคะ ก็จะมีนักเรียนอยู่ทั้งหมด 140 คนนะคะต่อรุ่น ซึ่งตอนนี้เราก็มีการจัดกิจกรรมนันทนาการสร้างสรรค์ทำ บำบัดเรื่องของกิจกรรม เรื่องของความสุขสร้างเรื่องรอยยิ้มนะคะ เรื่องของสุขภาพทั้งกายจิตสังคมให้กับผู้สูงอายุนะคะ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะที่มาร่วมกีฬาสัมพันธ์ของโรงเรียนสร้างสุขคะ
วันนี้บอกได้เลยว่าสนุกมากมีความสุขมากค่ะ ชีวิตเราจะยืนยาวเพราะเรามีกีฬาในหัวใจค่ะ
เต็มตัวยังไงบ้างคะตั้งแต่เมื่อเช้าที่ผ่านมา
โอ้โห คือนอนไม่หลับ
ยังไม่หลับเลย
คือทุกคนที่ตื่นเต้นกันหมดเลยโอ้โหคือพร้อมเต็มที่
ดีใจมากสนุกสนานมาก happy happy จริงๆค่ะวันนี้ทั้งสี่สีนี่ร่วมมือกันได้ดีมากเลยค่ะ
แล้ววันนี้เนี่ยมี นอกจากมีความรู้สึกยังไงแล้วเนี่ยกีฬาโรงเรียนสร้างสุขตรงนี้ให้อะไรกับเราบ้าง
เหมาะสมมากเหมาะสม
เหมาะสมมาก
เหมาะสมมาก
อย่างไรบ้างคะ
คือว่าทำให้เรามีความสามัคคีทำให้เราเกิดความรักความเข้าใจในหมู่คณะทำให้เราไม่แตกแยกกันค่ะ
กลยุทธ์อะไรในการที่จะเอาชนะสีอื่นบ้างไหมคะน่ารักค่ะความน่ารักเหรอคะ
ก็คือทุกคนมีความสามัคคีแล้วก็เอาศักยภาพของแต่ละคนที่อยู่ในทีมสีเหลืองโดยทุกสีนั้นก็เป็นนักเรียนด้วยกัน แต่เราแบ่งออกมาเป็นสี่สีแต่สีเหลืองเราก็มีความสามัคคี
ค่ะ ค่ะ
ทุกอย่างเราปรึกษาแล้วก็ให้ความร่วมมือกันไปในทิศทางเดียวกันครับเป็นความสุขครับ
ในขณะเนี้ยว่าอยากให้มีการจัดกีฬาสีอย่างนี้ขึ้นมาอีก
อย่างนี้เลยใช่ไหมคะกิจกรรมแบบนี้อ๋อเพราะอะไรคะ
ใช่ค่ะ ใช่ เพราะว่า ผู้สูงอายุจะได้มาพบกัน อยู่บ้านก็ไม่เหงาไม่เป็นโรคซึมเศร้า
อืม
มีความสนุกสนานและได้ออกกำลังกายค่ะ
ค่ะ
ก็จากที่เรารู้นะคะเทศบาลมีพื้นที่ค่อนข้างที่จะกว้างนะคะครอบคลุมทั้งหมด5ตำบลนะคะแล้วก็มีรพสตทั้งหมด9แห่งนะคะทางศูนย์สพชเนี่ยก็เลยได้ทำ MOU ร่วมกับรพสตทุกแห่งนะคะทั้งหมด9ที่เพื่อที่จะจัดบริการเรื่องของดูแลผู้ป่วย ที่มีภาวะพึ่งพิงนะคะและบุคคลอื่นที่มีภาวะพึ่งพิงหรือที่เรียกว่า long term care นะคะเลยทำให้เราสามารถที่จะกระจายเรื่องของการดูแลเนี่ยไปยังผู้ป่วยให้ครอบคลุมของทั้งเทศบาลนะคะแล้วก็กิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งคือเวลาที่เราลงไปเยี่ยมคนไข้เนี่ยแล้วเราไปเจอคนไข้ผู้ป่วยที่ยังไม่มีบัตรคนพิการเราก็จะลงไปทำบัตรคนพิการให้นะคะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเคลื่อนไหวนะคะเราจะลงไปแล้วเราก็จะประสานกับโรงพยาบาลแหลมฉบังเพื่อที่จะออกบัตรคนพิการในส่วนนี้นะคะและหลังจากนั้นถ้าเผื่อพอเขาได้บัตรมาปุ๊บเราก็จะให้เขาเนี่ยไปขอเรื่องเบี้ยยังชีพหรือว่าขึ้นทะเบียนกับคนไข้ที่กองสวัสดิ์ต่อไปค่ะ ส่วนเรื่องของคนพิการของเราเราก็มีเรื่องของโครงการ Long Term Care นะคะเรื่องของการ Long Term Care เนี่ยเราก็มี คนอยู่ทุกกลุ่มวัยตั้งแต่เด็กนะคะจนถึงผู้สูงอายุที่มีปัญหาเรื่องของการ ADL ต่ำกว่า 11 คะแนนนะคะเราก็จะมีคนไข้เนี่ยที่อยู่ในมือของทั้งเทศบาลอยู่ตอนนี้อยู่ 714 คนที่ได้รับการดูแล นะคะเรื่องของ Long Term Care เนี่ยเราดูแลเรื่องของหนึ่งเรื่องของการจัดอุปกรณ์นะคะเช่นเตียงรถเข็นเรื่องของเครื่องผลิตออกซิเจนเรื่องของอุปกรณ์ ที่ต้องดูแลคนไข้ติดบ้านติดเตียง 2 เรามี caregiver หรือว่าผู้ดูแลผู้สูงอายุ ที่ลงมาดูแลคนไข้ตามบ้านนะคะตอนนี้ของเรามีอยู่ทั้งหมด 84 ท่านนะคะที่ได้ลงไปดูแลผู้ป่วยตามบ้านเพื่อสร้างให้คุณภาพชีวิตของคนพิการและก็ผู้สูงอายุของเราดีมากขึ้น และเราก็มีกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งคือโครงการผ้าอ้อมนะคะเรามีการสนับสนุนผ้าอ้อมให้กับกลุ่มที่มีปัญหา1คือคนไข้ติดเตียงกับ2คนไข้ที่มีภาวะกั้นปัสสาวะอุจจาระไม่ได้นะคะโดยใช้งบประมาณของกองทุนหลักประกันสุขภาพนะคะและอีกส่วนหนึ่งคือส่วนของที่3คือการดูแลคุณภาพชีวิตของประชาชนทั่วไปเราก็จะมีงานกองทุนหลักประกันสุขภาพนะคะที่เราได้แบบว่ามีโครงการลงไปยังพื้นที่ลงไปยังชุมชนเพื่อให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยได้มีสุขภาพที่ดีเป็นการส่งเสริมสุขภาพเช่นหนึ่งเรามีการจัดโครงการเรื่องของแอโรบิกนะคะตามชุมชนต่างๆ สองเรามีการจัดการรณรงค์เรื่องของ ป้องกันเรื่องของโรคไข้หวัดใหญ่นะคะเรื่องของการติดเชื้อทุกอย่างนะคะแล้วก็มีการรณรงค์เรื่องของ กิจกรรมของเด็กในวัยเรียนนะคะซึ่งของงานรับผิดชอบของกองทุนหลักประกันสุขภาพเนี่ยที่เราดูแลอยู่นะคะตอนนี้ก็มีโครงการอยู่ทั้งหมดประมาณ200กว่าโครงการนะคะของเทศบาลค่ะ
ท่านผู้ชมคะนี่ก็คือภารกิจหน้าที่ของศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุคนพิการและประชาชนนะคะหากมีข้อสงสัยข้อแนะนำนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมหมายเลขโทรศัพท์ 038-348-253 ค่ะหรือศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุคนพิการและประชาชนณที่แห่งนี้แหละค่ะหมายเลขโทรศัพท์ 096-028-6393 ในวันและเวลาราชการค่ะท่านผู้ชมคะการจะพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะให้มีคุณภาพทั้งร่างกายและจิตใจนั้นเรามีแนวทางมาฝากท่านผู้ชมค่ะอันดับแรกเลยนะคะคือทานมื้อเช้าทุกวันค่ะเพื่อให้สมองปลอดโปร่งและมีสมาธิหากจะทานมื้อเย็นนะคะก็ควรจะเลือกในปริมาณที่น้อยแล้วก็ทานก่อนนอน 4-6 ชั่วโมงนะคะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะพักผ่อนให้เพียงพอดูแลสุขภาพจิตใจให้เบิกบานอยู่เสมอนะคะแล้วก็ดูแลทำความสะอาดสิ่งรอบข้างนะคะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีส่งผลต่อร่างกายเราด้วยด้วยความปรารถนาดีจากเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์วันนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการเจ้าพระยาวันนี้สวัสดีค่ะ